โอเคโอเคกรับผมกลับมาต่อยครับกับไลฟ์สติมเช่นเคยพี่ยังเหนื่อยเลยบอกตรงดูตาซะก่อนอ่าอ่าอ่าโอเคโอเควันนี้ผมว่าไงบ้างเสียพี่เปลี่ยนไม่ได้จะว่าไปยเมื่อวานพี่เล่นยาวเกินไปอ่าโอเคก็ยังคิดว่าอืมคืนนี้คงจะไลฟ์สติมไม่นานมากอ่าทำไมตาพี่ไปยอมเปิด โอเคนับหนึ่งทำไมตัวละครพี่ตา,มาไม่ยอมเปิดเอามีทูเบอร์ว่าพี่ยอมเปิดตามโอเคดูดีกว่าเนี่ยอุตสา่าห์จะได้ดูอู้มีเกมเพย์ใช่ไหมคราวนี้เกมเพย์มาแล้วเจนี่แบบอหืมมากในทวิตเตอร์นี่เฟรดอาร์จนี่โคตรเยอะเลยขอบอกที่ว่า กี่ชั่ววันสุดท้ายเขาเจคุจะกลายเป็นปีศาจที่หน้าตาหน้าเกลียดหน้ากลัวใช้ได้เฮ้ย thank you so much for joining us today and welcome to our Resident Evil showcase I'm your host Brittany Brombacher here to give you a closer look into what Capcom has coming up for the Resident Evil franchise tall, tall, tall Ten ten girls, girl, y แทนเ o ิล n ์แทนทอลเกิลเนาะและเราก็คิดว่าเจเกตเก็นดูสูงๆเพราะว่าเราเรานอนอยู่สิอะไรเงี้ยที่ไหนได้เจเกันยืนอยู่เราก็ยืนอยู่เหมือนกันเจเกสูงขี้ยี้แค่นั้นแหละใช่ไหมอะไรเงี้ย จะว่าไปเห็นว่ามีเดโม่ด้วยปะแต่ปัญหาคือเดโม่ไม่ได้ลง PS4 มั้งใช่ไหมนั่นก็แปลว่าไอ้ตอนจบ RE7 ใช่ไหมเลือกมียาเป็นแคนนอนก็แน่นอนละจริงไหมเนาะเพราะมันก็อยู่ใน DLC ด้วยจริงไหมอะไรเงี้ย <inaudible> I regret to inform you that Ethan Winters has escaped that fool Heisenberg. Ooh. Because he is in my castle and has already proven too much for my daughters to handle. When I find him. No, Mother Miranda. Ooh. Yes, of course, I understand the importance of the ceremony. Ooh. I won't let you down. เวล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 ใช่าหมนีมุกเอกลุศีของ PS5 ตอนนี้ใช่ไหมก็เราก็อดเล่นทางกันน้องใส่ใจด้วยงั้นพี่คงจะไปนั่งดูคนอื่นเขาเล่นแหละทางกันพี่ว่าเพราะมันไม่มีไม่มีจำเป็นที่ต้องมานั่งรอเล่นจริงไหมจะให้เป็นฟืดจะให้เป็นเติร์ดเพอร์เซึ้งมากกว่าถามพี่นะเดี๋ยวไม่เป็นไรเข้าใจว่ามันมาจากต่อจากภาคจิตนะก็เลยต้องฟืดเหมือนเดิม โอ้โหชะกัดยังกับไออกับชาติมาเกิดเอาเมื่อเอาเหมือนเอาไออกับ RE 4มารวมกันพี่ว่าใช่ไหมอะไรเงี้ยอ๋อใช่แล้วก็อย่างว่าอีธานก็มีลูกแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยพี่ว่าดีครับอ <c oughs> <laughs> ม่โชว์ไม่โชว์แต่ผู้หญิง <laughs> แก๊ปคอมแม่งรู้อ่ะอยู่เนาะแก๊ปคอมแม่งรู้อยู่เนาะว่าเอ้คนแม่งตามดูผู้หญิงกันเลย <laughs> โชว์แต่ผู้หญิงไอ้าาดันเต้เข้ามาใช่ไหมหน้าเหมือนดันเต้ดิพี่ว่า That was amazing, but I still have so many questions. Like, when can I pre-order this thing? Perhaps Producer Pete Fabiano has some answers for us. Let's see what he has to say. Hey everyone, I'm Pete Fabiano, Producer on Resident Evil. When we first announced Resident Evil Village back We only mentioned PlayStation 5. I'm happy to announce that we've been working hard the onto horror survival experience Genesis ก็ยังว่าคือจะลงให้กับ PS4 ด้วย also Villa ตอน t ี้พี่อยา a กินอ๋ l บอ s ว่าพ o ่เชื่อ PS4 มัจะไม่จจิงมาก Resident Evil Village be available will 7พี่รู้สึกว่าเกมเขาเหมือนพยายามทำทำให้เราลืมภาคหกกับให้ได้น้องก้อยเจ๊ปะ Oh, there the a few other options for the game. First, we have the Digital Deluxe Edition, available on all platforms. Players will be able to heighten their survival horror experience with extra content, including in game items that call back to Resident Evil 7 Biohazard. There's also a collector's edition for consoles that includes all the Deluxe Edition content. as as a A bookcase. striking Chris steel well figure Redfield. of พี่กลัวเขาจะฆ่าคริสตายภาคนี้บอกตรกพี่ว่าพี่กลัวมากเห็นเห็นไอ้ปกเห็นไอ้ปกเมื่อกี้นี่ไหมเป็นหน้าคริสที่ครึ่งครึ่งเป็นคริสครึ่งหนึ่งเป็นไอ้ตัวหมาป่าพี่กลัวเขาจะฆ่าคริสทิ้งภาคนี้บอกตรงคือฆ่าได้ไม่ว่ากันแต่แบบว่า เราผูกพันกับตัวละครที่มันตั้งหลายภาคอะไรเงี้ยตั้งแต่ภาคแรกนู่นเลยไงภาคแรกภาคห้าภาคหกอะไรเงี้ยเลยเราหกพันตัวละครนี่ยืนยันตัวละครที่มาฆ่ามันก็จะแบบอ๋อาไอ้ฆ่าแบบสมศักดิ์ศรีแต่มันก็แบบเสียดายว่ะก็จะไม่อะไรเงี้ยอยู่เนอะกลัวอยู่เนอะ It's time for the world premiere first look at Resident Evil Village gameplay. Alongside this first look, we have Pete Fabian o back to offer some insights as well. ผมรู้สึกได้เลยว่าคลิสจะกลายเป็น w ูฟแมนใช่นั่นแหละที่ก็กลวงกันแล้วก็โดนกีธานฆ่าตายอะไรเงี้ยแล้วคลิสก็จะตายจากซีรีส์นี้ไปเลยอะไรเงี้ยถ้าทีมงานแม่งกล้าทำคือทำก็ได้ไม่ว่ากันหรอกแบบเอ้ยโอเคเกมเพลย์ชัดมาก อีธานยังเป็นบิชเหมือนเดิมใช่ปะไม่เก่งขึ้นเลยอีธานก็คือเปลี่ยนจากก็คือเป็นช่วยลูกสาวตัวเองแล้วใช่ไหมโอเคโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ ใช่ไหมบรรยากาศพี่ว่าบรรยากาศอารมณ์มันเอาภาคหนึ่งกับภาคสี่มาผสมกันอ่ะใช่ไหมแต่ใช้เกมเพลของภาคเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยว่าบรรยากาศเป็นเหมือนกับเป็นเมืองใช่ไหมเป็นเมืองเป็นเมืองเล็กๆนอกชานเมืองใช่ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็มีคลุ่ยหาดขนาดใหญ่ของเศรษฐมหาเศรษฐีที่มีบางอย่างลึกลับซ่อนอยู่เหมือนกับภาคแรกใช่ไหมอะไรเงี้ยที่ว่าแตใช้ลาสไตล์ของภาคเจ็ดซึ่งพี่ก็โอเคนะพี่ว่าเอามาผสมกันได้ดีพี่ว่า เพราะมันตา่างจากภาคจิตที่มันเป็นบ้านใช่ไหม,มบ้านคนคนหนึ่งที่แบบว่ามีมีนู่นนี่นั่นเยอะแยะอะไรเงี้ยบ้านสวนอะไรเงี้ยต่างกันที่รพอร์ตแาบนี้เลยแหละเขาขาดเลยอีกรอบนี้ ก ja e ีทาจะคาขาดอีกแล้วรอบนี้สวัสดีครับตัวสูงมากอจริงเราก็นอนอยู่จะว่าไปใช่ไหมสูงเป็นพิเศษเลยจะว่าไป พี่เชื่อได้เลยว่าวันเจーคนนี้จะต้องกลายเป็นปีศาจที่หน้าที่หน้าตันหน้ากรีดที่สุดเท่าที่เคยมีมาแน่ๆพี่เชื่อได้เลยบอกตรงพี่ว่าอันนี้เมื่อเาทำมันสวยอันนี้นี่เขาต้องพยายามคอนทราสต์อยู่เนาะพี่เพื่อวันเจーเจーยักษ์นี่คือต้องกลายเป็นผู้ปีศาจที่โคตรน่าเกลียดน่ากรุนที่สุดเท่าที่เคยมีมาตอนคอนโทรล่างจีนอ่ะตามภาคเจ็ดต้องมีบล็อกด้วยสำคัญมากโยอีธานโย nice you thought about the enemy has their own distinct way of fighting so you need to change up your strategy everyone knows what to do with red barrels right yeah some of you will remember a similar management system hey gab miglao this time i use to, to create items such like as first aid do it อู uh, ๋มีสไนเปอร์ไลเฟอิลอู๋มันเดิมเลยหาช่องใสชอบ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 พี่ชอบภาคสี่พี่ชอบพี่ชอบเจ็ดดีอีธานค่อยรู้สึกเก่งขึ้นหน่อยใช่ไหมอีธานสามารถบล็อกและเคาน์เตอร์ได้ด้วยใช่ไหมอะไรเงี่ยที่ว่าดีแล้วอันนี้พ่อค้าเนี่ย Oh, you'll be going dude. to him to buy and sell weapons amongst other things update put oh my god the director wanted to give him a unique look and you'll often find him in different situations each time you encounter him uh -huh. he's an interesting fella uh -huh. Uh -huh. smash away with your trusty knife there's plenty of items to find in your travel Oops. wait do you hear that and we've also got extra objectives outside of the main ones hey. um. of course it goes without saying that there'll be plenty of puzzles to solve for players to move forward I'm I'm ready ready and, uh, oh, shit. plenty of surprises to keep you on your toes เป็นไรเดี๋ยวเอาเอาอะไรเนะเอาฟืดอีดลาดเดี๋ยวหายไปทุกคนยิงเข้าไปไม่นองห่วงเนี่ยมันเป็นแมลงเราจะคงจะยิงเข้าอยู่หรอกใช่ไหม n ่ะเงี้ย Let's take a look at the exclusive PlayStation 5. Ah, exclusive. พราะงว่าน้องพี่คงไม่ได้เล่นเดโมเพราะว่าพี่คงจะไปนั่งดูคนอื่นเล่นแล้วล่ะทางกันพี่ว่ามันเสียเวลาที่พี in ่จะมารอซื้อ PS5 เพื่อเล่นเดโมแค่นี road, ้ป่านนั้นพี่คงจะซื้อเกมนี้เล่นไปแล้วล่ะพี่ว่าจริงไหมเกมมันจะออกไปแล้ว e r s won't be playing as Ethan, but as a character we're referring to as the Maiden. Unlike the actual game, this experience doesn't feature combat or even blocking. We're hoping to have players get a real feel for the visuals and audio as they take the maiden on her journey to find a way out of the castle. And you can download the exclusive demo on PlayStation 5. Today. on yeah. course, if you want to play, have a chance to play. So we we'll have a separate new demo available on all platforms ready for sometime this spring. <laughs> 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 this year marks the 25th anniversary of the Resident Evil franchise, with the very first game releasing in Japan back on March 22, 1996. Since then, the series has expanded well beyond the realm of video games. แม้ใช่ไหมพี่เขาจะดูตำมักซิบิเลียนดูใช่พี่เขาดูเพราะอะไรพี่ว่ามันจะเก็บว่ามันจะรอไว้ทำไม่รู้จะรอทำไมจริงปะถ้าเราจะจะรอทีหลังก็เสียเวลาเปล่าพี่ว่า อันน no. um, mm ี้สินะที่ว่าไอ่อะไรนะไอเดโมไออะไรไอเอเวอร์ชใช่ไหมต้องมาแคบความต้องพยายามจะเลี้ยวบอกตรงจะไม่อะไรที่ว่าไม่ต้องพยายามเล่นเกมทำทำเกมสู้กันทำเกมสไตล์เลฟฟอร์เดที่มันช่วยกันเล่นสนุกกว่าที่ว่าอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่เอเลเมนต์สู้กันทีหลังจริงไหมเหมือนเลฟฟอร์เดที่ว่าให้เล่นช่วยกันก่อนแล้วมันค่อยมีเวอร์ซัสโหมดที่จเล่นเป็นผีค่อยว่ากันจริงปะ Now I'm happy to announce what was behind that. Let's take a look. เวิปลีเมียอีกแล้วโอเคย์กันจ่อชิบหายเลยโอ้ my god กันจ่อชิบหายเลย <sighs> REVERSE is one of the ways we're celebrating the 25th anniversary of the franchise, showcasing so many of the characters that fans love. It'll be available for free to anyone who purchases Resident Evil Village. So be sure to follow the Resident Evil social channels for the latest news what? and check out the official website for even more details on behalf of massive entertainment and ubisoft congratulations to the residents to our game tom clancy's the division 2 for a limited time you will be able to collect some of the iconic outfits and items from the original resident evil trilogy everyone that logs in during the event will get leon kennedy's raccoon police department outfit as a warm-up e อ้ย h ี่ e ลือด e กว่า e ีคอี่เนีว่าเิอพี่บอกคอฟี่ว่าพี่จะเอาคฟีเดนออกเพราะรู้สึกว่ามันยาวเกินไปพี่ว่าพี่ว่าเพลงมันยาวพด่งาอสั้นๆอยเนาะจิ๋วเว้งนะตันได้กี่จหเลย

時間軸はバイオリンのの,の,後の,のお話となっておりまして、レオンはスーツ姿で、とある場所でゾンビ事件に巻き込まれます。この作品はですね、ネットフリックスにて全世界配信になりますので、皆さんお楽しみください。わ But if you missed anything along the way, don't worry, keep an eye on the Resident Evil social channels and official <laughs> website. we be sharing everything from today. i not that. I for the PlayStation 5 and PlayStation 4. And don't forget, PlayStation 5 owners also get a sneak peek through downloadable content available worldwide starting today. นี่บอกไงที่จะทำเกมสู้กันสู้ทำเกมช่วยช่วยกันเป็น TVE หนุบกว่าพี่ว่าเหมือน Left 4 Dead อะเนี้ยอย่ Left 4 Dead ว่าช่วยกันแล้วก็จะมีซุ่มเกิดบอสที่เราสู้จะหนีจะสู้เลือกเอาใช่ไหมอะไรเงี้ยหาของซุ่มต้องเดินจากประตูหน้าของอะไรนะของของโรงของสถานีตำรวจใช่ไหมอ้อมขึ้นชั้นสองไปเก็บกุญแจแล้วกลับมาที่ชั้นล่างสุดใช่ไหมเพื่อจะเข้าทางลับแล้วก็ไปแมปต่อไป แล้วก็เล่นเป็นแมปเป็นแมปเป็นแมปไปอะไรเงี้ยพี่ว่าใช่ไหมเอออย่างนั้นจะสนุกกว่าแล้วพอเล่นโคเล่นครอฟก็ได้แล้วก็มีประเภทแบบเป็นโหมดเสริมอ่าเป็นโหมดเสริมสู้กันก็คือให้เล่นเป็นสปอร์เป็นบอสใช่ไหมอีกสี่คนสปอร์เป็นบอสบอสแต่และบอสสามตัวสามารถจับเพลเยอร์ได้จะมีหนึ่งตัวที่ต้องต้องจังเป็นฆ่าแล้วก็วเลฟเฟอร์เดดอ่ะเออใช่ไหมอย่างนั้นจะดีกว่าพี่ว่าจะมีต่อยแก what the fuck ไอ้ยโออ๋อแค่นี้เองเลย ที่เหลือก็แช่ทิ้งเลยเอาเบรกรีเมคก็จบแล้วเออก็จริงใช่ก็นั่นแหละก็ทำทำเอาเบรกรีเมคก็จบเราก็โอเคแล้วจริงไหมเออใช่ไหมแหม่ดีละที่พี่ไม่รอดูตอนตีสี่ตีห้าใช่แค่เนี้สิบนาทีรอตั้งช่วงหนึ่งเพื่อดูสิบนาทีพี่นอนดีแล้วพี่ว่ามมีอะไรเลยหมดแล้วแค่นี้ เด่นอันนี้ก็อันเดียวกันสินะพี่ว่าใช่ปะอ๋อ k, God, <laughs> k, God, อ่ะพี่เผือกกดปิดพี่เผือกกดปิดซะงั้นอ่าพร้อมไหมอ่าหลักๆโอเคอ่าหลักๆก็น่าสนใจดีคือมันจะเป็นต้องเป็นสตอรี่ที่เกี่ยวกับอ e ีธานแล้วพวกนี้น่าน่าจะเกี่ยวกับคริสคริสอันน่าจะอาจจะพี่เดาว่าน่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับที่มีอาเป็นไอเป็นอะไรนะอัมเป็น,ปน,ปนอัมเ,เบลาเอเจตนเป็นพวกอันนั้นเข้าใจไหมน้องเพราะอย่างว่า ไอ้ตรงนี้มันยังไม่มันยังไม่เคลียร์จริงป่ะจากภาคเจ็ดจำได้ไหมที่ว่าอะไรนะเราที่ว่ามีอาเป็นเป็น,เป,นเป็นอะไรหน่วยพิเศษของอัมเบล่าใช่ไหมเพราะทำงานกับกับกับ,กบ,กบเอเบอร์ลินที่ว่าเป็นไวรัสสายพันธุ์ใหม่ใช่ไหมอะไรเงี้ยซึ่งมันน่าสงสัยว่าตรงที่ว่าเออทั้งนั้นแปลว่าจริงแล้วมีอาก็เป็นเอจินระดับเดียวกันกันกบพวกเอดาวองหรือทั้งหรือดิซัมจริงไหมใช่ป่ะแล้วทำไมถึงแบบว่ายูดีก็จบไปงงๆไม่ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยอีธานกลับมาหามีอาแล้วก็จบเลยจริงป่ะ มันน่าสนใจมันน่าจะมันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้นจริงปะเพราะงั้นอย่างที่ว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับที่ว่ามีอาจ,จะยังทดอาจจะมีการไออาเบล่าจะทดลองอะไรกับมีอาก็ได้จริงปะแล้วพออ e ีธานกับมีอามีลูกกันใช่ไหมคริสก็เลยฆ่ามีอาแล้วก็เอาลูกของอ e ีธานไปอีธานก็เลยเหมือนกับต้องมาตามหาลูกที่นี่แล้วรากว่าพวกนี้ก็ได้รู้เกี่ยวกับอ e ีธานว่าอ e ีธานเป็นคนอันนี้เป็นสเปเชียลบัดอะไรเพราะว่าที่อ e ีธานอะไรเนะี่ยต่อคาได้แต่ภาคเจ็ดยังพี่ยัง,ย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 งมไม,ม,ม,ม่ยังยังคงไม่คงยังคงไม่เคยลืมเลือน ก็จะว่าเป็นพวกไวรัสที่เอเวอร์ลีนใส่มาแต่แบบนั่นก็แบบจะมีอะไรบางอย่างจริงไหมอะไรที่ว่าประมาณนั้นพี่ว่าเพราะงั้นที่เฉพาพวกนี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรกับอัมเบล่าลึกๆอยู่เบื้องหลังใช่ไหมอะไรเงี้ยพี่ชอบที่ชอบหนงตรงที่ว่าเขาเขาเขามีคนเขาสังเกตว่าจริงแล้ว,วเจเจคนเนี้ยใช่ไหมอ่ะไอไอไอมาเธมมอ,อมาอามิเลนดาคือใครอะไรก็นล้วแัน่นางคงจะเป็นพอดเป็นพอดพอยต์เหมือนกันแล้วก็อย่างว่าเขาเดาว,ว่าเจีเนี่ยไอเจีไอเจี่ยเจีสูงสูงเนี่ยเจีคนเนี้ยคงจะเป็นไทยแลนด์อยู่เนาะคงจะเป็นไทยเป็นไทยแลนด์คาเลกเต อาจจะเป็นต้นแบบเลยจ,จะเป็นที่มีพลังระดับเดียวกับไทยแลนด์อะไรอย่างที่พี่เขาเจปะซึ่งก็โอเคก็จะได้ชูช,ช,ชูระบบเดินหนีเดินล่าใช่ไหมเลยพี่ว่าซึ่งยังว่าก็แน่น,นอนก็จะเหมือนไอเจ็ดที่ว่าจะแบ่งจะแบ่งคนตามล่าเราใช่ไหมอย่างที่เล่นไอเจ็ดช่วงแรกจะเป็นลุงแจ็คตามล่าเราแล้วพอช่วงเราไปบ้านสวนก็จะเป็นก็จะเจอป้านั้นล่าตามล่าเราใช่ปะอะไรเงี้ยประมาณนั้นอันนี้คนจะไม่ต่างกันคือก็คือช่วงแรกอาจจะเจอคุณน้องคนนี้ตามล่าเราใช่ไหมเราต้องหนีหนีหนมแมลง เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยจืจี้แกตามล่าทีหลังอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นรนาวไปพี่ว่าประมาณนั้นก็โอเคก็ไม่ได้ว่าอะไรพี่ว่าตัวกิมก็ดีอยู่แล้วที่ว่าโดงกับดักเยอะแยะเลยแต่ยังว่าถ้ามันถ้ามันเป็นเฟิร์สเพอร์เซ์แล้วเขาเรียกว่าไงกับดักมันจะดูไม่อะไรนะเวลาที่เราโดนกับดักฆ่ามันจะไม่โหดร้ายเท่าไหร่จริงไหมเมื่อเทียบกับแบบว่าถ้าเราเล่นอะไรนะไอ้พวกไอไอีวิอีวิบิดอินป่ะเวลาเราพลาดกับดักทีนี่คือตัวเองแม่งตัวแตกใช่ไหมลยอยู่เนาะ ดูจอจี้กันเดินเข้ามาในประตูเดินเข้ามาในประตูอะต้องกกมเข้ามาเป็นครเทพี่ว่าจริเนาะเปก็แปลว่ไเป็นคนถึงชอบกันก็ใจอไอโอเคนะพี่พี่พี่จะพนันเลยนะโอเคป่ะพี่ที่จะพนันเลยนะว่าพี่พนันเลยว่าว่าว่าจี้ว่าจี้แกจะต้องเป็นปีศาจที่หน้าตาหน้าคุ้นที่สุดในเกมชัวร์พี่ว่าพี่พนันเลยเลยบอกตรงพี่ว่าพนันแชทพนันกับพี่ป่ะเอาป่ะ แล้วพี่เอาคอฟฟี่แดนออกคอฟฟี่แดนออกโอเคเยสอ่าแล้วเอาอะไรนะขี้ริวนานี้ไงเอ็กบล็อก,กเฉยแล้วก็เคาน์เตอร์ก็อย่างว่าคงไม่คงคงไม่ใช่เขาคงไม่ถึงขั้นเคาน์เตอร์เหมือนพี่คริสไอ้น็อตอะฮีโร่หรอกจริงไหมเพราะไอ้คริสในน็อตอะฮีโร่คือพี่แกเล่นบล็อกแล้วต่อยสวนแล้วแบบวันช็อตศัตรูได้เป็นร้อยเลยอะไรเงี้ยมันมีมันมีคนทำนะที่ว่าอะไรนะเล่นน็อตอะฮีโร่วิดอัลกันนี่ยมันมีนะรู้ปะไอบีตะเกมเป็นคริสชาเลน โนกันองโนโนกันรันอะใช่ไหมคือจะใช้ปืนเฉพาะศัตรูที่ต้องใช้ปืนเท่านั้นแต่ถ้าเป็นศัตรูแบบพวกเนี้ยก็คือจะต่อยจะต่อยอย่างเดียวแล้วคลิสแม็กแล้วคริตน็อตฮีโร่มันทําได้ไงเพราะมันเคาน์เตอร์ได้ศัตรูตายกันต่อยทีเดียวศัตรูของมันแตกอ,อันนี้เขาจะแค่บล็อกแล้วผลักให้ศัตรูถอยไป,ไปแล้วเขายิงได้ใช่ไหมเลยพี่ว่าอย่างนั้นมากกว่าไมถึงไม่ยิงที่เดยวนะ คือรู้คือรู้ว่าทุกคนรู้ว่าเรดแบรลลวทำอะไรได้แต่ทำไมมึงถึงไม่ยิงที่เรดแบรลลวมึงยิงที่น้ำมันที่พื้นทำไมจะว่าไปเออใจะไหมจุด <laughs> เนอะเด็ดเด็ดเนี่ยขนาดเกมเอาซะอออโต้ิมขนาดเกมถึงขั้นาออโต้อิมให้ยิงที่ที่ถังน้ำมันแล้วนะมึงจะกุศลลากเป้าออกมาที่ท,ที่แค่ข้างเพื่อยิงให้มันระเบิดอ่ะนึกภาพดิ What the fuck Some Why remember a similar management system in Resident Evil 4? This time around, we've added crafting, which allows you to create items such as first aid and ammo.